เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่ท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้สวยพร้อมอยู่เลยราคาไม่แพงด้วย 1,290,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านสร้างใหม่ราคานี้หายากแล้วนะครับทำเลดีห่างถนนหลักเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นครับใกล้แหล่งชุมชน ตัวบ้านสวยสะอาดเลยนะครับ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกครับ 1 ครัว มีโซนซักล้างด้วย พร้อมกับโรงจอดรถจอดได้ 2 คัน ประตูปิดเปิดได้ทั้ง 2 ด้านเลยครับ ขายเพียง 1,290,000 บาท ดูภายในบ้านกันเรื่อยๆก่อนนะครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ทำให้ครบๆผ้าม่านมีให้ พร้อมอยู่ได้เลยครับ สวยใช้วัสดุอย่างดี ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยๆทำเลดีราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับคันนี้นะครับ พิกัดที่ดินครับ อยู่ตำบลหารแก้วอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ห้องน้ำครับสวยสะอาด แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย ใช้วัสดุอย่างดีครับปูกระเบื้องให้เสร็จครบเลยสนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ